สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เด็กถือไม้เท้า เขากำลังรอจังหวะที่จะติดต่อสื่อสารคุณมา หรือบางคนเขาอาจจะติดต่อสื่อสารคุณมาแล้วนะคะ แต่อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารเล็กๆน้อยๆ ติดต่อสื่อสารเหมือนไม่ต้องการคำตอบ คนคนนี้เขามีเจตนาที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ แต่ยังมีความกลัวมีความไม่กล้า สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้นะคะ เขากำลังมองหาช่องทางและหาเวลาว่าช่วงไหนเวลาไหนที่จะติดต่อคุณมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมจะตอบคุณพร้อมจะคุยกับเขา เขาอยากคุยกับอยากคุยกับคุณนะคะในตอนนี้ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นการพูดคุยแบบลึกซึ้งมากมาย แต่เป็นการพูดคุยเพื่อเปิดหัวเรื่องเปิดประเด็นในการติดต่อสื่อสารกันในอนาคตนะคะ หนึ่งถ้วย เจตนาที่เขาอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมา อยากพูดคุยกับคุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารคุณมา เพราะเขาอยากเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณอีกครั้ง แสดงว่าคนคนนี้กับคุณมีปัญหากัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหรือห่างกันไปแล้ว เขาถึงได้มีความกล้ากล้ากลัวในการจะติดต่อสื่อสารคุณมา ถึงต้องได้รอจังหวะรอเวลาที่จะติดต่อคุณมาและคนคนนี้นะคะ เจตนาชัดเจนเลย ถึงแม้ว่าในการติดต่อมาในครั้งแรกมันอาจจะดูเหมือนไม่ชัดเจน อาจจะดูเหมือนไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่ในใจจริงๆลึกๆของเขาคือการอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ หกถ้วยสัญลักษณ์ของการกลับมาของคนเก่าคนในอดีตชัดเจนมากนะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาจะกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาจะกลับมาเติมเต็มชีวิตให้กับคุณอีกครั้ง เขาจะกลับมาพร้อมกับของฝากของกำนัลและสิ่งดีๆ ช่วงเวลาดีๆ เขาอยากมาดูแลคุณอีกครั้ง ความเจตนาของเขาชัดเจนตั้งแต่ใบที่สองนะคะ และใบที่สามก็มายืนยัน อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง คนเก่าของคุณอยากกลับมาในชีวิตของคุณ อยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ อยากกลับมาทำในสิ่งที่เขาเคยอาจจะเคยละเลย เผลอไผลหรือไม่เคยใส่ใจคุณ คนคนนี้อยากกลับมาในช่วงเวลานี้อีกครั้งนะคะ สิบไม้เท้า จ๋ารู้สึกว่าสาเหตุหลักๆที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ นั่นเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันไป เขาได้ไปใช้ชีวิตในแบบของเขาที่เขาต้องการที่เขาอยากใช้ แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตนั้นมันเหนื่อยมันหนักเกินไป เขาต้องแบกความหวังของทุกคน ต้องสร้างภาพให้ตัวเองดูดี ต้องทำให้ตัวเองเป็นคนที่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบในสายตาของคนอื่น แต่ไม่เคยมีใครมาช่วยแบ่งเบาภาระของเขาเลย เขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวกับการที่ต้องแบกความคาดหวัง หรือแบกภาพพจน์ที่ดีในสายตาของคนอื่น เพราะการที่อยู่กับคุณ เวลาที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนเดียวที่รู้ตัวตนของเขามากที่สุด เขาไม่จำเป็นต้องฝืนเป็นใคร ไม่จำเป็นต้องฝืนทำตัวให้สมบูรณ์แบบ คุณรับได้ทุกอย่างที่เป็นเขา ดังนั้นช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูชีวิตมีความสุข ชีวิตดูเปล่งประกาย หน้าตาสดใสมีออร่า แต่มันคือการแบก แบกภาพพจน์ที่ตัวเองสร้าง แบกความคาดหวังของคนอื่น ซึ่งมันทำให้เขาเหนื่อยมากๆนะคะ มันเลยเป็นสาเหตุที่เขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ไนท์ถือถ้วย เขาตั้งใจนะคะ ตั้งใจมากๆว่าครั้งนี้เขาจะเป็นคนที่พาความรักความสัมพันธ์นี้ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ เขาจะดูแลคุณให้ดีที่สุดตอบแทนที่คุณเคยดูแลเขา เพราะเขามองว่าการที่เขากลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ต่อให้เขาทำดีให้กับคุณมากมายแค่ไหน ต่อให้เขาดูแลคุณมากมายแค่ไหน มันก็ยังไม่เหนื่อยเท่ากับตอนที่เขาต้องไปใช้ชีวิตเพียงลำพังการดูแลคุณ การทำให้คุณมีความสุข มันใช้พลังกายพลังใจน้อยกว่าตอนที่เขาอยู่คนเดียวมาก ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะดูแลคุณ ตั้งใจที่จะพาคุณเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มีความมั่นคง และพร้อมที่จะหยุดพักเสมอถ้าหากคุณยังไม่พร้อมหรือคุณรู้สึกเหนื่อย คนคนนี้จะมีการเปิดใจรับฟังคุณมากขึ้น เขาจะใช้ความรู้สึกของคนสองคนในการนำทางความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สองถ้วย คนคนนี้รักคุณนะคะ พลังงานสองถ้วยคือพลังงานของคู่แท้ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกัน แต่มันคือความแตกต่างที่ลงตัว ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะมองว่าเราจะไปกันต่อได้จริงไหม แต่เพราะคุณกับเขามันมีความเป็นคู่กัน พลังงานสองถ้วยมันดึงดูดให้คุณกับเขาเข้าหากัน ไม่ว่าจะต่างกันแค่ไหน แต่นั่นมันคือการแตกต่างแบบสมบูรณ์แบบ การแตกต่างที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน และสุดท้ายไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาจะอยู่ห่างกัน หรือว่าแยกย้ายกันไปตรงไหนก็ตาม เดี๋ยวพลังงานสองถ้วยจะดึงดูดความเป็นคู่ให้คุณกับเขากลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งนะคะ The Magician คุณกับเขามีคนใดคนหนึ่งไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ไปขอพรให้ได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิต หรือไปขอพรให้คนรักเก่ากลับมาในชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปขอพร หรืออาจจะเป็นทั้งสองคนที่ขอพรให้คุณและเขายังอยู่ในชีวิตของกันและกัน และบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณกับเขาไปขอพร รับ รับงานนี้แล้ว รับคำขอพรนี้แล้ว และจะดึงดูดให้คุณกับเขาวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ด้วยการที่คุณและเขาไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้าถ้วย เขาอยากกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ เพราะเขารู้ดีนะคะว่าเขาทำความรักความสัมพันธ์ ทำความเชื่อมั่น ทำความเชื่อใจหล่นหายจากชีวิตของคุณไป ดังนั้นจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม กลับมาเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ คนคนนี้เขาเลยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง เขาอยากกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณตั้งแต่หนึ่ง แล้วพัฒนาไปจนเป็นสิบถ้วยในที่สุดดังนั้นนะคะ สิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งที่มันล้มเหลวไปแล้ว เขาอยากให้คุณปล่อยวาง เขาอยากให้คุณพยายามลืมมัน แล้วเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเยียวยาชำระล้างจิตใจคุณ จากความเสียใจที่เขาเคยทำมันพัง แล้วให้คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งนะคะ เพราะเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่มันพัง ความสัมพันธ์ที่มันหมดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ทำยังไงมันก็กลับมาไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นสร้างใหม่อีกครั้งมันคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขานะคะ แปด ดาบ เขาคนนี้ในการกลับมาเขามีความตั้งใจชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะผูกมัดคุณไว้ทั้งตัวและหัวใจ เขาจะไม่ยอมให้คุณหายไปไหนจากชีวิตของเขาอีก ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นตัวเขาเองที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์ เป็นเขาเองที่ทิ้งคุณเอาไว้ตรงนี้ แต่พอเขากลับมาในครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไปไหน และเขาก็จะไม่ยอมไปไหนเช่นกัน เหตุผลที่เขา เป็นคนที่ไปแต่กลับอยากกลับมากักขังคุณเอาไว้ นั่นเป็นเพราะเขากลัวการสูญเสียคุณ ในช่วงเวลาที่ห่างกันไป ช่วงเวลาที่เขาไปใช้ชีวิตของตัวเองตามเส้นทางที่เขาเลือก เขารู้เลยว่ามันเหนื่อยมันหนักแค่ไหน และเขากลัวการสูญเสียคุณมาก ดังนั้นคนคนนี้ถึงได้ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกับเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์ และเขารู้ดีว่าเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจกับเขามาแล้ว ดังนั้นเขาจะทำผิดพลาดอีกไม่ได้ เพราะคนเราอาจจะไม่มีโอกาสใหม่ได้บ่อยๆ หรือมีโอกาสได้หลายๆ ครั้ง ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณยังอยู่ตรงนี้กับเขา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคนคนนี้จะเอาคุณเป็นที่ตั้งแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกกักขังด้วยการด้วยความรักและความปรารถนาดีหรือความผูกพัน คนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่กับเขา เก้าถ้วย และการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เหมือนที่จ๋าบอกเขาจะมีการพูดถึงอนาคตของคุณกับเขาชัดเจนมากขึ้น เขาจะมีการพูดถึงแผนการในอนาคตหรือสิ่งที่เขาคิดที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยพูดไม่เคยบอกว่าเขาคิดอะไรหรือมีเป้าหมายอะไรในชีวิต แต่เลือกที่จะทำมันด้วยตัวเขาเอง แต่ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะเปิดใจคุยกับคุณมากขึ้น เขาจะบอกถึงสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันหรือสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็นให้คุณได้รับรู้ ไม่ใช่เพื่อให้คุณมาหยิบยื่นสิ่งเหล่านี้ให้กับเขานะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาอยากมีอะไรบ้างหรืออยากทำอะไรบ้างในชีวิต เพื่อให้คุณอยู่ข้างๆเขาให้กำลังใจเขาคอย support เขาทางใจ คนคนนี้อยากให้คุณรับรู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร และสิ่งที่มันได้กลับมามันคืออะไร ดังนั้นในตอนนี้เขาแค่อยากเปิดใจกับคุณให้มากขึ้น ในฐานะคู่ชีวิตที่จะอยู่ข้างๆกันไปตลอด ราชินีถือไม้เท้า เขารู้นะคะว่าในตอนนี้คุณกำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขา และเขากำลังจะติดต่อสื่อสารมา เด็กน้อยคนนี้เป็นพลัง คนคนนี้เป็นพลังงานของเด็กน้อยคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขากำลังจะติดต่อคุณมา การรอคอยของคุณกำลังจะสิ้นสุด เขาจะติดต่อกลับมาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง เพราะฉะนั้นการทักทายมาหรือการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มันอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจคุณบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะการพูดคุยคำแทนตัวหรือบทสนทนามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียว เพราะจ๋าขอย้ำว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ ช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างหายกันไป มีปัญหากันไป มันมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลง เขาก็ไม่กล้ากลับมาใช้คำพูดแบบเดิม หรือไม่กล้ากลับมาเหมือนเดิมในทันทีมันต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นมันคือการเริ่มต้นเรียนรู้จักกันใหม่ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าหากคำแทนตัวหรือการพูดคุยกันมันจะดูเหมือนมีระยะห่าง แต่นั่นคือระยะห่างที่เขาอยากทำให้คุณสบายใจ ไม่อยากกดดันคุณมากเกินไปนะคะ The World คนคนนี้นอกจากจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแล้วยังเป็นคนทางไกลนะคะ ถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะจบลงไปแล้ว แต่นั่นมันคือการจบลงในรูปแบบเดิมๆ แล้วมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเริ่มต้นนับหนึ่งอีกครั้งด้วยรูปแบบใหม่ ด้วยรูปแบบของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณกับเขายังไม่เคยทดลองใช้วิธีนี้ในการอยู่ด้วยกัน เขาจะเปิดใจคุยกับคุณมากขึ้น คุณจะเข้าใจเขามากกว่าในอดีต และเขาจะรับฟังคุณมากขึ้น คุณสองคนจะกลับมาเปิดใจคุยกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนรูปแบบเดิมที่คุณกับเขาเคยผ่านมาด้วยกัน เพราะการเปิดใจคุยกันมันจะทำให้เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าเดิม ที่ผ่านมาเขาคิดเองเออเอง คุณคิดเองเออเอง มันเลยทำให้คนสองคนไม่เคยเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในแบบนั้นมันจะจบลงแล้วจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยความเข้าใจนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ